ไม่ใช่แค่เหรียญทอง วอลเลย์บอลหญิงไทยต้องโชว์ให้รู้ว่าของจริงเป็นอย่างไรในซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม จากดราม่าว่าจะเอาชุดใหญ่ไปทำไม ตอนนี้คอมเมนต์ชาวเน็ตเริ่มตาสว่างแล้ว เชียร์ให้จัดทัพเต็มพิกัด เพราะผลการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชีย ทีมสปอร์ตเซ็นเตอร์วัน ซึ่งเป็นทีมชาติเวียดนาม ที่ชนะไดมอนด์ฟู้ดได้สิทธิ์ไปแข่งชิงแชมป์สโมสรโลก เปิดตัวทีมนักตบดาวทองสู่เวทีโลกเป็นครั้งแรก มันเป็นสัญญาณเตือนอะไรหลายอย่าง แน่นอนว่าเวียดนามชนะเป็นแค่ระดับสโมสรของเรา แต่เป็นการบ่งบอกว่าทีมชาติเวียดนาม สามารถยกระดับมาสู้กับตัวสำรองทีมชาติของเราได้แล้ว แถมยังชนะทีมจากจีนและญี่ปุ่นได้หมด กำลังใจความคึกมาเต็มในซีเกมครั้งนี้ สมมติยกทีมสปอร์ตเซ็นเตอร์วันซึ่งก็คือทีมชาติเวียดนามชุดนี้ ไปเจอกับทีมชาติชุดใหญ่ที่ไม่มีบุ๋มบิ๋ม เพียว และทัดดาว มันก็น่าจะสู้กันได้อย่างสูสี นั่นคือมาตรฐานของเวียดนาม วันนี้เขาถีบตัวเองมาอยู่ในจุดนี้ เราจะปล่อยให้เครื่องติดไม่ได้ ภารกิจในวอลเลย์บอลหญิงซีเกม สองพันยี่สิบสาม ต้องทำให้ความรู้สึกของเวียดนามยังคงมีอยู่เหมือนเดิม คือไม่ว่าจะเก่งมาจากไหน พอเจอกับไทยยังรู้สึกแหยง มีความกลัวอยู่ในหัว ลนลานเล่นกันไม่เป็นกระบวน หากเกิดความรู้สึกว่าเขาชนะไทยได้ ต่อไปนี้ชื่อของไทยไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเวียดนามอีกต่อไป เมื่อนั้นจากทีมที่เรามองข้าม จะกลายมาเป็นก้างขวางคอในหลายทัวร์นาเมนต์ เช่น ชิงแชมป์อาเซียน คัดเลือกรายการต่างๆ หรือแม้แต่โควต้าโอลิมปิกด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป จะมีคู่แข่งระดับภูมิภาคเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งทีม ต้องระดมตัวหลักจากลีกนอกทุกครั้งเพื่อชนะเวียดนามในรอบคัดเลือก โดยจะสร้างภาระเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น อย่าชะล่าใจ วอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเป้าหมายโค่นไทยต่อจากฟุตบอล เวลานี้เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วว่าทำไมสาวไทยต้องมีบุ๋มบิ๋มเพียว ทำไมเราต้องจัดชุดใหญ่เต็มอัตราศึกไปสู้ศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม มันเหมือนการคอยตัดแต่งกิ่งก้านต้นไม้ที่ปลูกไว้ข้างบ้านไปเรื่อยๆ ไม่ให้โตจนวันหนึ่ง ล้มทับบ้านเราได้ ไม่ใช่แค่เพียงชนะได้เหรียญทอง ชนะอย่างเดียวไม่พอ แต่หมายถึงการต้องทุบให้เด็ดขาด แสดงถึงมาตรฐานว่ายังห่างชั้น แพ้แบบไร้ทางสู้ โยนความกลัวให้ยังอยู่ในใจเขาต่อไป หากทำได้อย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะยังคงรักษาระยะห่างของวอลเลย์บอลหญิงไทยกับเวียดนาม ให้ยังห่าง มีช่องว่างไม่ขยับมาใกล้กันมากกว่านี้ มาร่วมเป็นกำลังใจให้สาวไทยเข้ารอบชิงชนะเลิศ ซึ่งคาดว่าถ้าล็อกไม่ถล่มคู่ชิงจะเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนาม แชมป์จะยังอยู่กับเราหรือไม่ หรือเวียดนามจะสร้างประวัติศาสตร์ได้เหรียญทองเป็นครั้งแรก มาร่วมส่งกำลังใจให้นักกีฬาไทยคว้าชัยในซีเกมส์กันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหงส์ดรุณ สปอร์ตทรูไอดี ดอท เน็ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ